สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูหญิงสไตล์เรื่องง่ายๆสไตล์ครูหญิงค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้แร่ธาตุเสริมนะคะสำหรับบำรุงระบบสืบพันธุ์ของน้องวัวของเรานะคะ เราสามารถใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ อันนี้ซื้อจากร้านขายยาของคุณหมอนะคะ ซื้อมาแล้วประมาณสองซองค่ะ ใช้ไปแล้วนะคะหนึ่งซองค่ะ อันนี้ก็ใช้ไปจะครึ่งซองแล้วค่ะ มันก็จะมีวิตามินต่างๆนะคะ ช่วยบำรุงให้วัวของเรานะคะ กลับสัดเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะ แล้วก็ใช้วันละหนึ่งช้อนนะคะ ผสมกับอาหารนะคะ อาหารข้นนะคะ แล้วก็ผสมลงไปนะคะ ให้วัวเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวัวท้องเก้าเดือนแล้วค่ะ เลยกำหนดคลอดมาแล้วสี่วันนะคะ แล้วก็ให้น้องทานนะคะเพื่อ
กินคือเก่าผสม
เขาจะได้คลอดง่ายนะคะ แล้วก็บำรุง อ่า ไม่ให้มดลูกทะลักด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ท้องได้สี่เดือนแล้วค่ะ ก็บำรุงได้เหมือนกันนะคะ บำรุงให้เขา อ่า มีระบบสืบพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะ เวลาคลอดก็จะได้คลอดง่ายๆนะ ถ้าเราเริ่มให้ทานตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
ช่วงนี้ขอเสีย กินไหวนุ่ม
เวลาคลอดลูกนะคะ เขาก็จะสามารถเป็นสัดให้เราเร็วขึ้นนะคะ
เป็น
คู่นี้นะคะ แม่ลูกนะคะ แม่เขาก็เป็นสัดไปแล้วนะคะ หนึ่งรอบค่ะ ลูกเพิ่งจะได้สองเดือนเองนะคะ แล้วก็รอนับรอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราสามารถไม่ว่าจะใช้ยี่ห้อไหนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราก็ดูด้วยว่าวัวเราชอบไหม เวลาเอาไปใส่กับอาหารข้นแล้วเขาสามารถทานได้ปกติไหมนะคะ เพราะว่าบางยี่ห้อก็จะมี อ่า รสชาติที่มันไม่อร่อยนะคะ เขาก็จะไม่ทานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมคลอดแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้ก็สาวค่ะ สาวน้อยนะคะ เพิ่งจะเป็นสัดวันนี้นี่เองนะคะ แล้วก็นับรอบอีกนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้า เอ่อ อีก ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ถ้าเขาเป็นสัดก็คิดว่าน่าจะจัดพ่อแจ่มๆให้เขาเลยนะคะ จะได้มีลูกเหมือนเพื่อนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ